ต่อไปที่ อา แอด นะคะ เชิญ อา แอด ค่ะ
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่ง กราบครุทุกๆท่าน เจริญธรรมสำนึกนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อธรรมกรพลสุวรรณนะคะ อายุ หกสิบสอง ปีนะคะ ขณะนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพ เอ่อ เป็นนักศึกษา เอ่อ หลักสูตร เจ็ด ปีนะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่หนึ่ง แล้วก็ เอ่อ หลักสูตร เอ่อ วชช รุ่นที่สามด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะขอ เอ่อ โอกาสมา มารายงานมากกว่านะคะ เรียกว่ารายงานนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติ เอ่อ โดยการใช้ เอ่อ น้ำ น้ำสมุนไพรในตัวนะคะ ที่หยอดตา เพราะว่าด้วยตัวเองเนี่ย เอ่อ เป็น เป็น เป็นต้อหิน ต้อกระจก แล้วก็ต้อเนื้อ แล้วก็ทุกๆสามเดือนนะคะ คุณหมอก็จะนัดนะคะ มาเช็ค เช็ค เช็คตาเป็นระยะระยะนะคะ แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นะคะ เอ่อ คุณก็ถึงวัน วันนัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นัดเมื่อหกเดือนที่แล้วนะ ครั้งหนึ่งนะคะ คุณหมอเขาก็บอก เออ รู้สึกว่า อ่า ความดันตาลดลงนะคะ จากที่ไม่เคยลดขนาดว่าใช้ยาก็ไม่ลดนะคะ แต่หกเดือนที่แล้วเนี่ยลดลง ทีนี้คุณหมอเขาก็พูดภาษาหมอนะคะ พูดกับคุณหมอด้วยกันนะคะ เอ่อ ทางป้าแอดก็จะไม่เข้าใจนะคะ ว่า ว่าหมายถึงอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอว่า อ่ะ งั้นอีกสาม อีกสาม อีกสามเดือนมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือวันที่ยี่สิบนะคะ ปรากฏว่าพอไปเช็คปั๊บ หมอเขาบอก อืม ความดันตาลดลง หมอเขาบอกอย่างนี้ งั้นไม่ต้องผ่าละ แต่เราก็ตกใจเลยบอก โอ้โห ครั้งที่แล้วที่ ที่คุณหมอคุยกันเนี่ย แสดงว่าคุณหมอเตรียมตัวจะผ่าเราแน่ๆเลย <laughs> ใช่ไหม เรา เราก็บอก โอ้โห สะดุ้งเลยเลย แล้วเกิดความรู้สึกว่า เออ ดีใจ เนี่ย ความดันตาเนี่ยลดลง แล้วคุณหมอบอกไม่ผ่าแล้ว แต่อีกสามเดือนนะ ถ้าเรารักษาสถิติอย่างนี้นะคะ เรื่อยๆเนี่ย ก็โอเคนะคะ ก็ทำให้เรานึกว่า เออ นั่นขนาดเราใช้ เพียงวันละครั้งเองนะคะ นะคะ หมายถึงใช้หยอดวันละครั้ง เดี๋ยวตอนนี้เราตั้งสิทธิ์ว่าเราจะเพิ่มเป็นวันละสองครั้ง <laughs> นะ เพื่อที่จะให้ ให้ ให้มันลดลงอีก อย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะคะ สภาวธรรมเรื่องที่หนึ่งตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไปหาหมออีกท่านหนึ่งอะนะคะ แต่เดี๋ยวค่อย ค่อยเอาไปเขียนรายละเอียดใน ในเรื่องการที่จะส่งไอ้นั้นนะคะ แต่เพียงเล่าเกินๆนิดนึงว่า เอ่อ มี มีโอกาสที่ได้เจอคุณหมอนะคะ อีกแผนกหนึ่ง แล้วพอดีคุณหมอน่ะท่านก็มีนัก นักศึกษาฝึกหัดอะไรด้วยนะฮะ อยู่นะคะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์ พอสัมภาษณ์เสร็จปั๊บ เอ่อ นักศึกษาเขาก็สัมภาษณ์แอดบอกว่า เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักลดลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แอดบอกโอ้ลดลงค่ะ ก็ถามว่าทำอะไรลดลงมา อ๋อ งดเนื้อสัตว์ค่ะ คุณหมอ <laughs> งดเนื้อสัตว์ คุณหมอเขาก็ถามอีก ทำไมถึง ถึงงด ก็บอกว่าเนี่ยพอดีมาศึกษาแพทย์วิถีธรรม นะคะอาจารย์หมอเขียวนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์หมอก็โอเคพยักหน้านะคะแล้วก็เราก็เลยได้โอกาสบอกว่าเนี่ยที่ไปศึกษาเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยเห็นคุณหมอเนี่ยกับลูกๆหมอเนี่ยทำงานเหนื่อยอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะเอ่อ พึ่งเอ่อดูแลรักษาตัวเองเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับคุณหมอไงคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในในศาสตร์ของแพทย์วิถีธรรมเขามีการให้งดเนื้อสัตว์ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยทำให้น้ำหนักลดคุณหมอเขาถามใหญ่เลยอ๋อเออแล้วใช้เวลากี่ปีอะไรอะไรอย่างนี้นั่นน่ะเราก็เออว่าใช้เวลาระยะเวลานานเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเราก็บอกว่าอ๋อไม่กี่เดือนนะก็เนี่ยลดลงเท่านี้แล้วก็เออคุณหมอก็ถามว่าอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกไหมเราบอกโอ้ ปรับสมดุลในร่างกายไงคะคุณหมอร้อนเย็นน่ะอาหารที่เราทานไปเนี่ยมันไม่มียาอะไรเลยเนี่ยมีแต่เราก็ใส่เย็นเราก็ดีใจนะคะสภาวะธรรมขนาดนั้นโอ้โชคดีนะเออที่คุณหมอท่านหนึ่งอ่ะเป็นอาจารย์หมอด้วยนั้นได้รับฟังคุณหมอก็เลยพูดคำนึงอ๋อหยินหยางเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ท่านท่านบอกอย่างเงี้ยนะคะเราก็บอกโอ้ดีแล้วก็ดีมากเลยนะคะคุณหมอเสร็จแล้วก็ท่านก็หันไปพูดกับเออลูกศิษย์เนี่ยนะคะนั่นน่ะบอกว่าโอ้เนี่ยดีดีดีอย่างนี้นะคะนะแล้วท่านก็ขอบคุณนะคะก็ขอโอกาสแชร์สภาวธรรมแค่นี้นะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับไอแอดค่ะ ได้ไปแบ่งปันได้ไปบอกเล่าเรื่องราวกับ
ค่ะ
กับคุณหมอด้วยนะคะ
คุณหมออาจารย์หมอค่ะ
กับอาจารย์หมอกับนักศึกษาแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราปฏิบัติซึ่งถ้า คำคำว่าร้อนเย็นเนี่ยใช่อยู่ค่ะท่านบางท่านจะเข้าใจในเรื่องของของศาสตร์ของหยินหยาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าท่านจะรู้การแพทย์แผนจีนอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละสมดุลร้อนเย็นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยกับความเปลี่ยนแปลงของเราที่ได้ทั้งเรื่องของรูปทางกายของเรานะคะ
ค่ะ
อาการที่เป็นอยู่การการหยอดตาเนี่ยถ้าเราหยอดตอนเช้ามันจะไม่ค่อยแสบเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราหยอดตอนเย็นเนี่ยระหว่างวันเนี่ยตาเราเขาจะสัมผัสกับคลื่นแสงเสียงต่างๆรังสีต่างๆเยอะค่ะพอตอนเย็น
ค่ะ อืม
ความร้อนที่เยอะอยู่เวลาเราหยอดมันจะแสบกว่านะคะ
ค่ะ
จะแสบกว่าตอนเช้าแต่ตอนเช้ามันยังไม่ไปสัมผัสอะไรมากแล้วก็ยังมีน้ำน้ำหล่อหล่อเลี้ยงตานี้เยอะกว่านะคะ
อ๋อ ค่ะ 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 อ่าค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าถ้าจะทำสองครั้งแต่ก็ทำด้วยใจที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยวางในผลนั่นแหละค่ะทำเหมือนเคยทำมา
ค่ะ ค่ะปล่อยวางค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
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 โอเคค่ะสาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
มีเพิ่มไหมคะ เดี๋ยวเรามองพี่น้องเราว่าจะเพิ่มอะไรไหมด้วย ตอนนี้เหลืออา วิไลวัน กับอ่ากับน้อง พวงเพนนะคะที่จะส่งการบ้านค่ะ เชิญคุณครูวิไลวรรณค่ะ ดรผุษดีเชิญค่ะ ก่อนได้ค่ะ ดรผุษดีจะคุยก่อนไหมคะเชิญ
ค่ะฟังพี่แอดเล่าและนึกถึงคุณหมอกมลพร นะคะ
อืม
คุณหมอมนตรีนะคะ ซึ่งท่านทั้งสองก็เป็นอ่าแล้วก็ นะคะ คือท่านเป็นอ่าต้องเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาของสถาบันวิชชารามด้วยนะคะ ก็คือท่านให้โอกาสทีมงานแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ ไปทำตลาด วิถีธรรมที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อก่อนคือทุกวันศุกร์ต้นเดือนนะคะ ก็คือเราก็ไม่คิดนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์หมอเนี่ยค่ะ ก็คือจะมาใส่ใจทางแพทย์การทางเลือกแบบนี้ค่ะ และท่านก็ดำเนินการเปิดโอกาสให้แบบเราได้ไปนำเสนออยู่ที่ศิริราชเลยนะคะ ก็เอาองค์ความรู้เราแต่ก็คือเน้นในเรื่องของอาหารไร้สารพิษเข้าไปอะค่ะ แล้วทุกครั้งที่เราไปนะคะ ตอนต้นเดือนเนี่ย อาจารย์หมอกมลพรเนี่ยค่ะ ก็จะพานิสิตนะคะ นักศึกษาของท่านที่ที่ต้องตามท่านมาเรียนรู้อะค่ะ พามาที่ตลาดวิถีธรรมที่โรงอาหารค่ะ แล้วก็มาแนะนำว่าเนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยคนที่เขากินอาหารไร้สารพิษ ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเขาเป็นแบบนี้เขาไม่ต้องพึ่งพาหมอมันคือระบบสุขภาพพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะมาสอนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะนั้นมันก็คือมันมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมุมมองที่เราอาจจะคิดเองส่วนหนึ่งจากประสบการณ์ในอดีตหรือผู้คนเล่าให้ฟังว่าหมอต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่จริงๆอ่ะมันมันมันไม่ใช่ปัจจุบัน <laughs> มันคือพอเราได้สัมผัสจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อไม่ใช่ถ้าเราคนเดียวนะที่เราเจอคุณหมอซึ่งมีความคิดที่บูรณาการเรียบร้อยแล้วเพราะท่านน่ะต้องศึกษาท่านสนใจสุขภาพมากกว่าเราอยู่แล้วล่ะเพราะท่านอยู่ในวงการเนี้ยท่านรู้อยู่แล้วว่าอะไรที่ที่ใช่พอมีคำยืนยันอะไรเพิ่มเติมและท่านมีโอกาสที่จะบอกเล่าเนี่ยค่ะท่านก็ทำได้ดีและมีประสิทธิภาพกว่าเราอีกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพอถ้าเรามีโอกาสที่จะไปเหมือนเป็นที่แอดอย่างนะคะและลองได้ได้คุยเนี่ยถ้ามันใช่เนี่ยมันจะกว้างไปได้อีกอะค่ะก็ยินดีด้วยนะคะกับกุศลอันนี้ที่พี่แอดได้ทำค่ะ